โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับ คือตอนแรกมันจะมาหน้านี้นะครับ ผมกดนะครับ การเรียกร้องเนี่ยฮะ นะครับผมนะ นะครับ แล้วก็ให้ทำการ กดนะครับผมเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับ ผมแนะนำ Facebook นะครับ หรือว่าคุณจะใช้ระบบอื่นก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ ดำเนินการต่อนะครับผม ถ้าคนสำหรับใช้ Facebook นะครับ ก็นี่เขาจะให้อธิบายนะครับผมการอ่านข่าวนะครับ ทุกๆ30วิจะได้รางวัลนะครับผมเมื่อเรามากดตรงนี้นะครับ นี้ก็เป็นเว็บเพจของเขานะครับ ถ้าคุณทำตาม กิจกรรมนะครับ คุณจะสามารถได้ 1,000 แต้มไปเลยนะครับผม แล้วก็เมื่อคุณสมัครเสร็จแล้วนะครับผมคุณก็เข้ามาในแอปนะครับผมคุณเขากดไปที่คำว่าบ้านนะครับ แล้วก็ในตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนที่บอกอุณหภูมินะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมมันจะขึ้นให้เป็นการใส่โค้ดของเพื่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณมีโค้ดของเพื่อนนะครับผมคุณก็สามารถเอามาใส่ได้ แต่ถ้าใครที่ไม่มีนะครับผมใส่โค้ดของผมได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่โค้ดเนี่ยมันจะได้300แต้มนะครับ นะฮะ ก็กดตรงนี้ครับผมแล้วก็กดใส่โค้ดไปเลย ผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้ description ด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับผม ก็มันจะมีกิจกรรม spin นะครับผมซึ่งมันสามารถรับต่อปีได้วันหนึ่งประมาณ5ตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รับเลยนะครับผมถ้ากดรับเนี่ยมันจะขึ้นโฆษณามานะครับผมแล้วก็พอโฆษณาเล่นเสร็จตามตัวนับเวลานะครับ มันจะให้ตั๋วมานะครับ แล้วก็เรามาสุ่มนะครับ ได้มากสุดก็300บาทเลยนะครับผม ก็ผมเคยหมุนได้100คะแนนด้วยนะครับผมก็คุ้มอยู่นะครับ100คะแนนนะครับ นะครับผมก็มี ข้อสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับผม